ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยติว รายการที่จะพาน้องๆทุกคนก้าวข้ามขีดจำกัดในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาตะลุยติวกับเรื่องคลื่นกลนะคะ ข้อที่ 1 ก็เป็นคำถามเปิดว่าเปิดเรื่องนี้นะคะ วันนี้ว่าคลื่นใดเนี่ยเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลาง คลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางก็เป็นคลื่นเสียงแล้วก็คลื่นผิวน้ำเนาะ ส่วนแสงไม่ต้องอาศัยตัวกลางก็สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ โอเค ข้อที่ 1 ตอบขอไข่และคอควายนะคะ โอเค มาดูข้อ 2 เนาะ ข้อ 2 เป็นการคำนวณและถามว่าเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำทำให้ผิวน้ำกระเพื่อมขึ้นลงจากระดับเดิมเนี่ย 600 รอบในเวลา 1 นาที ถ้าระยะระหว่างสันคลื่นที่อยู่ถัดกันวัดได้เท่ากับ 30 เซนติเมตร จงคำนวณหาอัตราเร็วของคลื่นผิวน้ำโอเค อันนี้ถามสันคลื่นที่อยู่ถัดกันก็คือ อ๋อ โทษทีค่ะ ถามหาอัตราเร็วเนาะ แต่ว่าให้สันคลื่นที่อยู่ถัดกันมา อัตราเร็ว v สันคลื่นที่อยู่ถัดกันก็คือความยาวคลื่นหรือว่าแลมดานั่นเองนะคะ แล้วก็ให้จำนวนรอบมา 600 รอบในเวลา t 1 นาที แลมดา 30 เซนติเมตรนะคะ <coughs> โอเค ทีนี้ถ้าให้จำนวนรอบและเวลามา เราจะต้องหาความถี่ก่อนใช่ไหมหาความถี่จากจำนวนรอบต่อเวลานะคะ ก็คือ 600 ส่วน 60 เพราะว่าเวลาจะต้องมีหน่วยเป็นวินาทีนะคะ ในโจทย์ให้เป็น 1 นาทีมา ต้องเปลี่ยนเป็นวินาทีก่อน ก็จะได้ความถี่หรือว่า f เนี่ยเท่ากับ 10 รอบต่อวินาทีหมายความว่า 1 วินาทีเคลื่อนที่ได้ 10 รอบนะคะ โอเค ทีนี้เราจะหาอัตราเร็วของคลื่นผิวน้ำได้จาก v เท่ากับ f lambda ความถี่คูณด้วยความยาวคลื่นนะคะ เท่ากับ 10 คูณกับความยาวคลื่นต้องเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรเนาะ3 เปลี่ยนเป็นเมตร 30 เซนติเมตรเท่ากับ 0.3 เมตรนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 1 ไปต่อที่ข้อถัดมาค่ะ ข้อ 3ถามว่าถ้าความเร็วของคลื่นน้ำเท่ากับ 6 เมตรต่อวินาที ขณะที่สันคลื่นที่ 1 และสันคลื่นที่ 4 ห่างกัน 7.2 เมตร คลื่นนี้มีความถี่เท่าใด ความถี่ก็คือถามหา f frequency เนาะ แล้วก็ในโจทย์เนี่ยให้ความเร็วของคลื่นมาก็คือ v เท่ากับ 6ถามสันคลื่นที่ 1 และสันคลื่นที่ 4 ให้มาห่างกันเนี่ย 7.2 เมตร เราก็จะต้องหาว่าสันคลื่นและสันคลื่นที่อยู่ถัดกันเขาอยู่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาให้สันคลื่นที่ 1 และสันคลื่นที่ 4 มา แต่เราจะต้องหาความยาวคลื่นหรือว่าหาแลมดาเนี่ยจากสันและสันที่อยู่ถัดกันเท่านั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาสันคลื่นที่ 4 และสันคลื่นที่ 1 เนี่ยมาดูว่ามันมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ งั้นถ้าเรานับนะคะสันคลื่นที่ 1 และ 4 มันห่างกัน 7.2 เมตร และสันคลื่นที่ 1 สันคลื่นที่ 2เราเรียกว่าแลมดาใช่ไหมคะ1แลมดา ถ้างั้นสันคลื่นที่ 2 ถึงสันคลื่นที่ 3 ก็ได้อีก1แลมดา และสันคลื่นที่ 3 ถึงสันคลื่นที่ 4 ก็เป็นอีก1แลมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความยาว 7.2 เมตรอะมันคือ3แลมดา 3แลมดาเท่ากับ 7.2 แลมดาเดียวคือ 7.2 หารด้วย 3 1แลมดามีค่าเท่ากับ 2.4 นั่นเองนะคะ 7.2 หาร 3 ได้ 2.4 โอเค เราได้แลมดาแล้วก็คือความยาวคลื่นนั่นเอง ทีนี้มาดูที่โจทย์นะคะ โจทย์เนี่ยถามหาความถี่ก็คือ f เราก็ใช้สูตร v เท่ากับ f lambda แล้วเราก็แยกข้างนะคะ หา f f ก็จะเท่ากับ v ส่วน lambda ในโจทย์เนี่ยให้ v มาเท่ากับ 6 ก็จะได้เป็น 6 ส่วนด้วย 2.4 นั้นเราก็จะคำนวณความถี่ได้เท่ากับ 2.5 เฮิรตซ์ข้อนี้ตอบ 2 นะคะ 2.5 เฮิรตซ์โอเค ไปต่อข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ถามว่า คลื่นน้ำเคลื่อนที่ผ่านจุดจุดหนึ่งไป 30 ลูกคลื่น ในเวลา 1 นาทีให้เวลา 1 นาทีมาแบบนี้ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นวินาทีก่อนนะคะ ถ้าคลื่นเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 2 เมตรต่อวินาที จงหาระยะระหว่างสันคลื่นและท้องคลื่นที่อยู่ติดกัน สันคลื่นและท้องคลื่นที่อยู่ติดกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าสันถึงสันเนี่ย เราจะเรียกว่า1แลมดา แล้วถ้าสันถึงท้องเราจะเรียกว่าอะไร เราก็ลองวาดรูปนะคะ สันถึงสันอีกอันนึงข้างล่างเป็นท้องนะคะ ท้องคลื่น เราต้องการหาระยะสันถึงท้อง แปลว่า ถ้าสันถึงสันคือแลมดา แลมดานะ สันถึงท้อง ก็คือแลมดาส่วน 2 ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะงั้นอันดับแรกเราจะต้องหาว่าความยาวคลื่นหรือแลมดาเนี่ยมันเท่าไหร่ จากที่โจทย์เนี่ยให้จำนวนลูกคลื่นหรือจำนวนรอบเนี่ยมา 30 ลูกคลื่น แล้วก็ให้เวลามานะคะ 60 วินาที แล้วก็อัตราเร็วเนี่ยให้มา 2 ด้วยงั้นเราก็จะใช้สูตร v เท่ากับ f lambda แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ให้ f เรามาตรงๆ เราจะต้องหา f ก่อนใช่ไหมคะ lambda เนี่ยต้องหาจาก v ส่วน f เราก็จะไปหา v คือ 2 เนาะ ส่วน f อะยังไม่รู้ไปหา f ก่อนนะคะ f จะเท่ากับจำนวนรอบส่วนด้วยเวลา จำนวนรอบก็คือ 30 ส่วน 60 ก็คือ 1 ส่วน 2 หรือ 0.5 นั่นเองนะคะพอได้ f แล้วเราก็เอามาแทนค่าลงในสูตร v ส่วน f ก็คือ 2 ส่วนด้วย 0.5 ก็มีค่าเท่ากับ 4 นะคะ เราได้แลมดาแล้วแต่โจทย์เนี่ยถามหาแลมดาส่วน 2 ก็คือ 4 หาร 2 เท่ากับ 2 เมตรนั่นเองนะคะโอเค ข้อนี้ถ้าถามสันคลื่นและท้องคลื่นที่อยู่ติดกันก็คือมี 2 เมตร โอเคสำหรับวันนี้ก็โจทย์เรื่องเครื่องกล 4 ข้อนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะคะและก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็สามารถที่จะทักท้วงกันเข้ามาได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ